สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมอตอนนี้เราอยู่ในช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับก็มาพร้อมกับเสียงสายฝนนะครับผมวันนี้ก็ไม่รู้ว่า เช้าวันอาทิตย์นะครับผมของเพื่อนๆทุกคนเนี่ย จะมีสายฝนหรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมมีสายฝนตั้งแต่ตีสี่แล้วนะครับ <laughs> ก็อาจจะมีเสียงน้อยนิดหน่อยนะครับผมมาจาก เสียง พัดลมโน้ตบุ๊กแล้วก็ สายฝนนะครับผมเนาะต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเรื่องเสียงนะครับอืม โอเค วันนี้เรามาอัปเดต ttb นะครับผมคือต้องบอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ttb เนาะหลังจากที่เราเนี่ยอัปเดตกันมายาวนานมากๆนะครับผม อี พี นี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม คือเราอัปเดตกันมา ยาวมากเลยเราดักเก็บกันตั้งแต่เขาไหลลงมารอบนี้เลยเนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ อืม ดักเก็บตั้งแต่ไหลลงมารอบนี้เลย อาร์ เอส ไอ ทำ Oversold ทำ Bullish Divergence เนาะเริ่มนับขึ้นหนึ่งนะครับผมนับขึ้นสองเนาะอันนี้ก็ย่อลงมาแบบซิกแซกนะครับผมตี Fibo กดลงมาเนี่ยไอจังหวะเด้งขึ้นไป A B C เนี่ยนะมันก็จะมีอยู่สามคลื่นเนาะ A B C คือคลื่น B เนี่ยอ่าไม่ผ่านแถวๆบริเวณอ่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเส้น Fibo นี่ก็เป็นซิกแซก นะครับผมย่อลงมาคลื่นสองเนี่ยเป็นซิกแซกนะครับผมเด้งขึ้นไปคลื่นสามเนาะ ที่จริงเราวัดเป้าไว้แถวแถวบาทสี่สิบเจ็ดนะครับผมแต่ เขาขึ้นมาเขาขึ้นมาดูดูแทงกันดิ เดี๋ยว อ่าน่าจะแถวแถวบาท อ่า บาทสี่ สี่สิบหกบาทสี่สิบเจ็ดนั่นแหละนะครับ อืมแถวๆนี้ก็จบคลื่นสามไป ในเมื่อคลื่นสองเนี่ยมันเป็นซิกแซกนะครับผมถ้าปรับตัวขึ้นมาแบบเอ่อ impulse wave เนี่ยเพราะฉะนั้นบริบทของคลื่นสี่เนี่ยต้องเป็น correction flat นะครับผมเนาะเราก็เริ่มหา A B C โครงสร้างข้างในก็จะเป็นสาม สาม ห้านะครับผม ก็ correction flat นะครับผมกลุ่มนี้ก็น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มอ่า strong B นะครับผมอืม อยู่ใน strong B ก็เป็นประเภทอ่า irregular flat นะครับผม นะพอขึ้น สี่ เนี่ยลงมาลึกเลยนะครับผมอืม ก็ จบขึ้นจบขึ้นสี่เนาะแล้วก็เบรกขึ้นไปนะครับผมเราก็ลุ้นอยู่เอ้ยจะผ่านไหมบาทห้าสิบเนี่ยนะครับผม ผ่านไม่บาทห้าสิบ ทำไมถึงลุ้นผ่านบาทห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าพาเข้าไปดูใน time frame week อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้คือพูดถึงแบบ อ่าเส้นทางของเขานะครับผมสำหรับ ttb อ่าพอเขาเบรกขึ้นไปทะลุบาทห้าสิบได้ก็ คือส่วนตัวผมนะ ผมก็เริ่มทยอยแบ่งออกแบ่งออกเลยหมูไม่หมูก็ไม่รู้ผมก็ออกตั้งแต่บาทห้าสามนะทยอยออกบาทห้าสามบาทห้าสิบเจ็ดนะครับผมแต่เขาพีคจัดจริงๆ แต่ผมก็ยังยังยังออกของไม่หมดนะ ที่จริงเป้าผมเนี่ย ก็บาทเจ็ดสิบนะครับผมบาทหกสิบสองนะครับ ก็ถ้าขึ้นมาก็ก็ออกตามแผนนะครับผมเนาะถ้าเราถ้าขึ้นมาแล้วไม่ออกตามแผนเนี่ยเราก็ไม่รู้จะวางแผนทำไมนะครับอ่า แต่ผมก็ออกไม่เยอะอันนี้ก็ออกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 ก็เหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเขาขึ้นถ้าขึ้นมาหก บาทหกสิบสองเนี่ยผมก็จะออกอีกห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บาทห้าสิบสาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าบาทห้าสิบเจ็ด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นห้าสิบแล้ว ถ้าบาทหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ออกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาลุ้นแถวบาท เจ็ดสิบแต่ถ้าไปไม่ถึงแล้วถ้าแบบ ดูมัน overbought เกินไปคือตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับผมใน Time Frame Day ถามว่า overbought เลยยังยังมันก็ยังไม่ overbought นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าบาทหกสิบสองเนี่ย คือมันต้องเห็นนะครับผมมันมันมีความเป็นไปได้ที่จะเห็นอ่าจะพูดว่าต้องเห็นเลยก็มายังไงอยู่ถ้ามันไม่เห็นมา <laughs> นะครับแต่คือผมมองว่ามันยังคงมีความสามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับผมสำหรับบาทหกสิบสองแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปที่บาทเจ็ดสิบนะครับผมผมก็ยังเหลือเหลือไว้อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับผมเพราะผมเพิ่งปล่อยออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ แต่ถ้าแบบถ้าถ้าดูท่าทีไม่ดีแล้วก็คือถ้าเน้นสบายใจก็โยนออกเพราะยังไงซะมันมันมัน อ่าเนี่ยถ้าเราดักเก็บตั้งแต่ตรงนี้เนาะแก้เกมไปแก้เกมมาเนี่ยนะครับผม คือยังไงซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up up เนี่ยมันมันต้องมีนะครับผมเนาะ รอบนี้รอบที่เราไล่กันขึ้นมาเนี่ยนะครับผมที่ตามกันขึ้นมาเนี่ยสำหรับใครที่แบบยังถือยังทนอยู่นะครับผมอืม สำหรับ ttb เนาะคือมันต้องมีนะครับผม นะอันนี้ก็แผนนะครับผมอันนี้ผมก็มาแชร์นะอันนี้เป็นแผนผมนะผมไม่แนะนำให้เพื่อนทำตามนะครับผมอันนี้เป็นแผนผมมาดูที่ time frame week นะครับ เนี่ยเขาจบแล้วคือ time frame week เนี่ยเราเราก็มานับคลื่นกันเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า คลื่นหนึ่งใหญ่คือเป็นเดี๋ยวนะ ย่อกราฟลงมาอีก อ่าคลื่นหนึ่งใหญ่เป็นสีสีน้ำเงินนะอ่า หนึ่งย่อลงมาสองนะครับผมคือคลื่นสองไปคลื่นสามเนี่ย อ่าเส้นทางของเขา <laughs> ใช้เวลาเยอะมากนะครับผมคลื่นสองไปคลื่นสามเนี่ยมันก็จะมีอยู่ห้าคลื่นอ่ะขึ้นมาคลื่นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นอ่าห้าคลื่นเหมือนกันเพราะว่ามันจะปรับตัวขึ้นแบบ impulse เนาะแต่รูปแบบของเขาทำเนี่ยทำ ascending triangle นะครับผม ก็หนึ่ง สองอันนี้เขาจบคลื่นสามแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าเขาเบรกบาทห้าสิบขึ้นมาได้เนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นคลื่นสามเนี่ยก็สูงกว่า คลื่น หนึ่งเอ่อสูงกว่าคลื่น คลื่นสามย่อยของเขาแล้วนะครับผมอืม นะคือคลื่นสามใหญ่เนี่ยมันก็จะมีคลื่นห้าย่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมเพราะว่าถ้าจะจบคลื่นสามใหญ่เนี่ยคลื่นห้ามันต้องสูงกว่าคลื่นสามนะครับผมตอนนี้คลื่นห้าสูงกว่าคลื่นสามแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นบริบทของเขาก็สามารถที่จะจบคลื่นสามได้แต่เป้าของเราก็จะแถวบาทหกสิบสองอย่างว่านั่นแหละนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมก็ทยอยแบ่งออกนะครับผม แบ่งออกบ้างแล้วใน time frame week เนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ อ่าสองร้อยเห็นไหมเส้นสีแดงลงมาเนี่ยตอนนี้เขาทะลุผ่านขึ้นไปได้แล้วนะครับผม อ่าเขาผ่านขึ้นไปได้แล้วนะครับผมสำหรับ ttb นั้นหมายความว่าอะไรนี่คือรอบขาขึ้นของเขาแล้วนะครับอืม สำหรับ ttb เนาะ คือก็ไม่รู้แหละว่าจะคือมันเป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่แล้วนะครับผมอืม ไตรมาสแรกก็กำไรเกินคาดมาสำหรับ ttb ไตรมาสสองเนี่ยก็ยังมองกำไรอยู่นะครับผมอาสวิตไปที่ time frame day นะครับ ในเมื่อเขา มีความเป็นไปได้ที่จะจบจบรอบนี้แล้วนะครับผมสำหรับ ห้าคลื่นเนาะของ Impulse Wave เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเจอต่อไปก็คือการปรับตัวลงแบบ correction นะครับผม A B C เนาะ อ่า อันนี้ผมก็ แทงไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ คือเขาต้องลงมาทำ correction นะครับผมนะครับจบต่อให้จะไปเอ่อ บาทหกสิบสองหรือบาทเจ็ดสิบก็ตามนะครับผม <coughs> แต่สิ่งที่เราจะเจอก็คือ นะเขาต้องย่อลงมาทำ correction A B นะครับผม แล้วก็ C นะครับ นี่ก็คือจังหวะที่ สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าชอบอ่าในตัวของ ttb นะครับผมอ่า สามารถดักเก็บได้นะครับผมเนาะ เพราะว่าในรูปแบบของ Impulse Wave เนี่ยนะครับผม ก็คือคลื่นหนึ่งดูตรงเมาส์นะย่อลงมาคลื่นสองขึ้นไปยืดขึ้นสามย่อลงมาคลื่นสี่แล้วขึ้นมาจบคลื่นห้าเนี่ยนะครับผม ขึ้นมาจบคลื่นห้าแล้วเนี่ยนะครับ อ่า พอจบเสร็จปุ๊บเขาก็จะย่อลงมาทำเป็น correction A B C นะครับผมเดี๋ยวใส่ตัวหนังสือไว้สักหน่อย จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราสามารถดักเก็บได้นี่คือเหตุผลที่ผมแบบคือจำเป็นต้องแบ่งออกบ้างนะครับผมเนาะ นะ คือยังไงซัก อ่า หุ้นเนี่ยเขาก็เคลื่อนตัวแบบไซเอ่อแบบ มันมันเป็นไซเคิลของมันอยู่แล้วนะครับผมอ่า นะครับถ้าเวลาขึ้นเราไม่แบ่งขายออกบ้างเนี่ย เวลาย่อลงมาเราก็ไม่มีกระสุนในในในที่ในการที่จะเก็บเขาใช่ไหมครับหรือบางทีแบบ จังหวะที่แบบเขาขึ้นไปแล้วเราไม่ล็อกกำไรบ้างเนี่ยเวลา ตลาดมันเกิดวินาศสันตโลขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยกำไรทิปได้เลยนะครับ เนาะแต่อันนี้อันนี้มันก็เป็นไอเดียของผมนะอันนี้ผมก็เพิ่งแบ่งออกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมแต่ถ้าเขาขึ้นไปบาทหกสิบสองเนี่ยตรงเนี้ย แนวต้านที่เราทิ้งไว้เนี่ยผมก็จะออกอีกนะครับผมออกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะเพื่ออะไรเพื่อ เล็งเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เขาเนี่ยน่าจะขึ้นไปทำ overbought นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเขาน่าจะปรับตัวลงมาทำเป็น correction นะครับผมคือผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะลงมาบาทสามสิบสามเลยนะ แต่อันนี้คือผมทำให้เห็นว่า pattern ที่เขาลงมาเนี่ยเป็น A B C นะครับผมเนาะมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม ถึงจังหวะนั้นขึ้น C เนี่ยเราค่อยมาดูว่าเขาเริ่มทำ bullish divergence หรือยังก็คือราคามันย่อลงมา อาร์ เอส ไอ ยก low ขึ้นทำเป็น bullish divergence เนี่ย ถึงจะมีความเป็นไปได้ที่จะกลับตัวนะครับผมอ่ากลับตัวแล้วก็ทำขึ้นไปเป็น cycle ใหม่นับนับเป็น cycle ใหม่นะครับ สำหรับ ttb ว่าสวิตช์มา time frame week อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยมันยังสามารถที่จะไปต่อได้เนี่ยเพิ่งผ่านทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยใน time frame week เลยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเขา เขาสามารถที่จะไปต่อได้อีกนะครับผมสำหรับ ttb เนาะแต่ถึงยังไงก็ต้องมีการ ย่อ อ่า พักบ้างนะครับผม ปรับฐานบ้าง นะครับคือมันต้องมีมันต้องมีนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้อันนี้ผมก็มา มาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆเนาะว่าเอ้ย เนี่ยเขาขึ้นมาเยอะแล้วนะ เนี่ย นะขึ้นมาเยอะแล้ว ตามที่เราเล็งกันไว้ อาร์ เอส ไอ ก็จะทำ overbought แล้วเนาะคือ step ต่อไปเนี่ยเขาต้องย่อลงมาแบบ อ่า correction นะครับผม correction เอ บี ซี นะครับผม ใส่ตัวหนังสือไว้สักหน่อย อ่าอันนี้ก็คือ Impulse Wave อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นสักหน่อย โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น correction อ่า นะครับผม อันนี้เดี๋ยวย่อมันสักหน่อยมันตัวใหญ่เกิน อืม Flat Correction นี้อยู่ตรงคลื่นสี่นะครับผมอ่า นะครับปรับตัวขึ้นไปแบบ Impulse Wave ดูตรงเมาส์ผมนะครับผมเนาะแล้วก็ย่อลงมาเนี่ย จะจบ cycle นี้จะเริ่ม cycle ใหม่เนี่ยก็ต้องจบที่ correction นะครับผมอ่า โอเค อันนี้คือทิศทางของ TTB นะครับผมหลังจากที่เขา จบคลื่นห้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จบคลื่นห้าย่อยใน time frame day เนี่ยก็คือพี่เขาจบคลื่นสามใหญ่ใน time frame week นี่แหละนะครับผมอืม พอจบคลื่นสามใหญ่ใน time frame week เสร็จปุ๊บก็ต้องมีอ่าปรับตัวลงมาบ้างนะครับผมอ่าเป็น correction เอ บี ซี เนาะถึงจะเริ่มขึ้น cycle ใหม่ถึงตอนนั้นเราก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ TTB กด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ย TTB เนี่ย อ่ามัน ทำไมหายไปนานจังเลยนะครับผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะรีบเอากลับมาอัปเดตเลยนะครับผมสำหรับ ttb เนาะอืม อันนี้คือรูปแบบ ascending triangle นะครับผมราคาเนี่ยมันบีบอัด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 ขึ้นไปเนาะแต่มันไม่ผ่านบาทห้าสิบเนี่ยแถวๆนี้คือตอนนี้เขาผ่านแล้วนะครับผมมาจบที่บาทห้าสิบแปดนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมา เฮ้ยต้องมีอีกหน่อยละบาทหกสิบเจ็ดเนี่ย เห็นนะครับผมเห็น ดีไม่ดีนะครับผม รอบนี้เนี่ยเลยบาทเจ็ดสิบสองนะ บาทเจ็ดสิบสองบาทแปดสิบนะอืม อ่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผมแต่ แผนของเราเนี่ยวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีการแบ่งออกแล้วนะครับบ้างเป็นบางส่วนอันนี้แผนของผมนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาปรับตัวลงมาทำเป็นคอลเลกชันเลยเนี่ยคือผมก็มีการล็อกกำไรไว้แล้วนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็ดักเก็บซื้อแล้วก็เล่นรอบใหม่นะครับสำหรับ ttb โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบกำลังติดตามหุ้นอยู่เนาะอยากให้ผมเนี่ยนำหุ้นมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆก็สามารถ โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะนำหุ้นตัวนั้นมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันกับเพื่อนๆเนาะอ่ามาเปิดกราฟแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ อืม อ่าขอความกรุณากับวิงบอลนะครับผมก็ช่วย กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับผม